สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม Mindboy นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย น่าสนใจมากนะครับ เป็นรถเก๋งระดับผู้บริหาร รถเก๋งขนาดใหญ่ที่เรียกได้ว่าเดินทางไกลเนี่ยสบายนะครับ ช่วงล่างเนี่ยนิ่มนะครับ แล้วก็ระบบออปชันต่างๆที่ให้มาเนี่ยบอกเลยว่าดีพอสมควรนะครับสำหรับคันนี้เป็นรุ่นพิเศษจากโรงงานด้วยเป็นรุ่น Extremo นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ Toyota Camry 2.0 G Extremo นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2013 คันนี้บอกเลยว่าณตอนเปิดตัวนะครับ เมื่อปี 2013 อ่ะรถใหม่เขาตั้งขายกันอยู่ที่ 1,359,000 บาท 1,359,000 บาทนะครับ ไม่รวมสีขาวนะ ถ้าสีขาวมุกเนี่ยก็เพิ่มอีก10,000นะครับ วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ผมเอามาขายแบบถูกๆเลยนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่กำลังมองหารถเก๋งรุ่นนี้หรือว่าไซส์ประมาณนี้นะ ราคาไม่เกิน 500,000 วันนี้ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ วันนี้ผมขายแค่เพียง 499,000 บาท 499,000 บาทเท่านั้นนะ ประหยัดจากรถใหม่ไปเกือบล้าน เกือบล้านนะ สำหรับใครที่มองหาอยู่คันนี้คุ้มมากๆ และราคานี้ให้เช็คดูนะครับว่าไม่แพงนะครับ ย้ำนะครับว่ารถจอดอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แต่เรา มีบริการส่งรถทั่วไทยนะ ส่งรถได้ทั่วไทยเลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยส่งรถได้ถึงหน้าบ้านนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยรถอยู่อุบลจะดูตัวจริงได้ไหม อยากดูตรงไหนแจ้งผมมาเลยนะ ผมถ่ายวิดีโอรอบคันรายละเอียดต่างๆ ให้ดูนะ รับรองรอรับรถอยู่หน้าบ้านได้รถสวยแน่นอน และยังมีบริการฝากเซ็นนะครับ ฝากเซ็นสัญญานะครับ ออกรถได้แค่อยู่หน้าบ้านนะครับ เซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านเลยอ้าวคันนี้ 499,000 บาทนะครับ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยนะครับ Camry นะตัวนี้เนี่ยคันนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้า multi-reflector เนี่ย ถือว่าให้มาเต็มนะครับ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าถ้ามองเห็นนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเกิร์ตของชุดแต่ง Extremo นะครับ เป็นสเกิร์ตรอบคันเลย มีสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านหลังนะ ส่วนล้อแม็กเนี่ย ล้อแม็กอันนี้เขาใส่เป็นล้อแม็กลาย TRD นะครับ หน้ายางก็อยู่ที่ หน้ายางนะครับ 215/55 ZR17 นะก็เป็นล้อแม็กของ TRD ขอบ 17 นิ้วนะครับยางใหม่ด้วยนะยางนี่ปีสัปดาห์ที่ 26 ปี 2021 นะเพราะฉะนั้นยางใหม่4เส้นซื้อไปคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วขับอย่างเดียว ด้านข้างนะครับนี่แปะเป็นไว้เครื่องยนต์ VVTi นะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับดูภายในกันหน่อย เห็นไหมว่าเปิดมานะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีครีมบางคนเรียกสีครีมบางคนเรียกสีเบจนะครับแล้วแต่ นะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะเนี่ยไม่ใช่แค่คนขับนะแต่คนนั่งด้านข้างก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับ ถือว่าออปชันเนี่ยให้มาคุ้มเลยทีเดียวนะ อย่างน้อยคนนั่งด้านข้างก็ได้เบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะ ผมเปิดราคาให้ดูเลย ราคานะครับปกติเนี่ยผมตั้งขายอยู่ที่ 529,000 บาทวันนี้ผมขอขายถูกๆขอขายแบบ ราคาถูกกว่า 500,000 นะครับวันนี้ผมขอขายแค่เพียง 499,000 บาทนะครับเนี่ยอันนี้ในส่วนของภายในด้านหลังนะครับห้องผู้โดยสารตัวเบาะนะครับ ถือว่าเบาะนี่สวยเลยนะครับไม่มีขาดไม่มีชำรุดไม่มีด่างดำ สวย พร้อมใช้งานนะครับ ถือว่าเจ้าของเก่าก็ดูแลรักษารถได้ดี นี่นะครับ Camry 2.0 G Extremo นะครับ ด้านท้าย แล้วขอไปเปิดด้านในนะครับเปิดด้านท้ายให้ดู ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับตัวนี้มีถาดรองมาให้นะถาดรองนะครับ อันนี้ได้มาจากเจ้าของเก่านะครับแถมให้ด้วยเลย ยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่นี่ยังใหม่ๆเลยนะไม่เคยแตะพื้นนะครับ ยังใหม่มากเนี่ยดู ไม่เคยแตะพื้นจริงๆอันนี้นะครับอุปกรณ์แม่แรงบล็อกขันล้อต่างๆอุปกรณ์ถือว่าอยู่ครบเลยนะพร้อมใช้งานจริงๆ อันนี้เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือนะเวลาแบบรถยางแบนยางรั่วนี่มียางอะไหล่มีอุปกรณ์ครบก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับในการซื้อรถมือสองนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูเลขไมล์ห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามา สรุปกันนะครับ แต่คันนี้บอกเลยว่าภายในนี่สวยนะครับนะตัวเบาะนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าอย่างที่แจ้งไปนะครับ เบาะคนขับก็ปรับไฟฟ้าเบาะคนนั่งด้านข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับทีนี้เดี๋ยวเราดูเลขไมล์กันหน่อยนะ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 8,821 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าวิ่งมาพอสมควรนะครับ รถปี 2013 ปีนี้ก็ 9 ปีแล้วปีที่ 9 แล้วนะ ก็วิ่งพอสมควรแต่บอกเลยว่าอย่างรถโตโยต้าเนี่ยวิ่งเป็นล้านโลก็ไม่พังนะครับ มันอยู่ที่การดูแลรักษานะครับ อย่างคันนี้เข้าศูนย์ตลอด maintenance ตลอดไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ โอเค ในส่วนของออปชันมีอะไรให้มาบ้าง พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนัง multifunction นะครับ แล้วก็มี cruise control ด้วยนะครับ cruise control เนี่ยตรงนี้ นะครับ ด้านล่างตรงนี้ มีมาให้แล้วในส่วนของ Camry คันนี้ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเนี่ยมีช่องวางแก้ว ช่องเก็บของอะไรเยอะแยะเลยนะ แล้วที่อย่างหนึ่งที่ Camry มีเด่นนะ คือช่วงล่าง ช่วงล่างนี้นิ่มมาก ขับแล้วนุ่ม ขับเดินทางไกลเนี่ยสบายไม่เหนื่อยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ออปชันที่เขาให้มาในส่วนของจอตัวนี้นะ ใช้ยังไงนะครับ มีระบบนำทางด้วยนี่ อันนี้ Navigator นะครับ มีระบบนำทางให้ อัปเดตเรียลไทม์เลยนะ ปกติรุ่นนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ว่าคันนี้บอกเลยว่ามันสวยมาก แล้วก็ราคาโดนใจ 499,000 บาทนี่เชื่อมต่อได้หมดนะ บลูทูธต่างๆ สื่อบันเทิงนะครับบลูทูธวิทยุ แอร์เนี่ยก็เป็นแอร์ดิจิตอล auto มี auto แล้วนะครับ ปรับอุณหภูมิ 2 ฝั่งนะ นี่ 2 ฝั่ง ฝั่งไหนร้อนก็ปรับขึ้น ฝั่งไหนหนาวก็ปรับลง ถูกไหม ไม่สิ ฝั่งไหนหนาวก็ปรับขึ้น ฝั่งไหนร้อนก็ปรับลง ถูกแล้วนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ตรงนี้ รู้สึกว่ามันจะเป็นม่านนะครับ ไปดูด้านหลังนะครับ เรียกได้ว่ารถระดับผู้บริหารนะครับ เห็นไหมเวลากดปุ๊บเนี่ย ก็จะ มีม่านขึ้นมานะครับ รถแบบระดับผู้บริหารจริงๆนะครับ ที่นั่งด้านหลังกว้างขวางนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับคันนี้ ดูห้องเครื่องความสวยเดิมของตัวถังนะครับ โครงสร้าง ตัวโช้คเป็นมีโช้คด้วยนะ ไม่ต้องใช้ ไม้ค้ำนะครับ แค่สำหรับเปิดขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นมาเลยนะ เครื่องยนต์นะครับ VVTi 16 วาล์ว เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1,998 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 178 แรงม้าเลยทีเดียวนะ ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ ในส่วนของความเดิมนะครับ แน่นอนแหละว่าน็อตเนี่ยมี การขันมานะครับ เพราะว่าเคมสีมาคันนี้นะ มีเคมสีมาแต่ในส่วนของความเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคานหน้า นะคานหน้าต่างๆเนี่ยไม่มีรอยขันนะครับ นี่แก้มข้างต่างๆสวยนะครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คตรง ซับในอยู่ครบนะครับ บอกเลยความสวยเดิมของคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับนี่สติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากนะครับ ผมการันตีให้อีกหนึ่งเสียงสำหรับ Toyota Camry 2.0 G EXTREMO นะครับ 499,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ใช่แค่ฟรีดาวน์นะ จัดล้นๆยังได้นะครับ รับเงินกลับบ้านอีกสัก 50,000 ก็ยังได้นะครับสำหรับกรณีเครดิตดีนะครับสำหรับวันนี้ใครที่สนใจรถคันนี้นะ ติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 063-693-0000 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 063-693-0000 หรือ LINE ID Mindboy0053 นะครับ ผมแปะไว้ให้ด้านล่างนี้นะ ใครสนใจติดต่อมาผมได้อยากดูตรงไหนเพิ่มเติม ทักมาได้โทรมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องรถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์ สวัสดีครับ